ไม่ต้องดราม่า แพท ณภา ตอบแล้ว เพราะอะไรแฟนรุ่นน้องถึงต้องกราบเท้าก่อนนอน ขอเวลาคบอีกหนึ่งปีแล้วค่อยระบุสถานะ หลังจากคุณแม่สุดแซ่บแพท ณภพา ตันตระกูลได้ออกมาเผยโมเมนต์น่ารักของพีชานนท์ วงศ์งามขำ แฟนเด็กรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึง สิบสี่ ปีว่าอีกฝ่ายกราบเท้าแพทก่อนนอนทุกวัน ผ่านรายการรายการหนึ่งก็เจอดราม่าอย่างหนักหน่วง เนื่องจากหลายคนมองว่าการกระทำของแพทเป็นการไม่ให้เกียรติฝ่ายชาย ล่าสุดแพทเคลียร์ประเด็นกับผู้สื่อข่าวว่า เรื่องที่เด็กอายุห่าง สิบสี่ ปีกราบเท้าก่อนนอนเป็นเรื่องจริง แพทพูดความจริงและเขาก็ทำอย่างนั้นจริงๆ ตอนที่พูดในรายการเขาก็นั่งอยู่ แพทต้องบอกเลยว่ามันมาจากการที่เขาไปดูดวงเรื่องความรัก แล้วหมอดูทักว่าดวงของเราทั้งคู่ข่มกัน ดังนั้นเราอายุมากกว่าเขาเลยต้องให้ความเคารพ เราไม่ได้บอกให้เขาทำ แต่เขาทำเอง ตอนเริ่มแรกจากการแค่ยกมือไหว้ สักพักมาก็เปลี่ยนเป็นขอกราบเท้า เราเองก็ตกใจไม่คิดว่าจะทำขนาดนี้ เคยบอกกับเขาว่าฉันเป็นแฟนไม่ได้เป็นแม่ แต่เขาก็บอกว่ากับแม่เขาเขาก็ทำ ดังนั้นทุกคนไม่ต้องดราม่า ส่วนคนจะมองว่าตอนนี้แพทเป็นคุณแม่ลูกสองก็ไม่เป็นไร เพราะวันแม่ปีนี้แล้วเขาก็เตรียมพวงมาลัยมาไหว้แพท พร้อมกับเลสซิ่ง ก็เป็นเรื่องขำๆกันไปนะคะ เรื่องนี้เขาเต็มใจทำ ถามว่ามีมากกว่ากราบไหมล่ะ แพทตอบกลับว่าพอก่อนแค่นี้ก็เต็มเนื้อที่แล้ว ก่อนจะพูดดักดราม่าว่าเขาไม่ได้ทำกับเราแค่คนเดียว แต่กับพ่อแม่เขาเขาก็ทำเหมือนกัน ส่วนความรักของเรา ตอนนี้แฮปปี้ดี คบมาหนึ่งปีแล้ว เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย แต่ตอนนี้ยังไม่ให้สถานะอะไร ขอเวลาอีกหนึ่งปีก่อนค่อยๆดูกัน ถ้าเกิดโอเคแล้วค่อยมาว่ากัน แต่ณตอนนี้บอกเลยว่าเขาดีตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ไม่มีเปลี่ยน เป็นยังไงเป็นอย่างนั้น ไนท์เอนเตอร์เน็ตก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรมาชมกันเลยค่ะ